เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามเรื่องพลบค่ำกันต่อนะครับ 17:25 นาทีเอาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเราไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่วัดลาดขาม
ค่ะ
วัดลาดขามเนี่ยเขามีพิธีทำบุญคล้ายวันเกิด พระพุทธเจ้าแสนเหรียญ องค์เดียวในโลกว่าอย่างนั้นนะ
อืม
เป็นการทำบุญคล้ายวันเกิดพระพุทธเจ้าแสนเหรียญ
ทำไมเรียกว่าพระพุทธเจ้าแสนเหรียญ
คือที่นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวัดลาดขามอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี เขามีพิธีทำบุญตักบาตรในโอกาสคล้ายวันเกิดนะครับพระพุทธเจ้า เบญจนวมงคลการหรือว่าพระเจ้าแสนเหรียญครบ17พรรษา เป็นองค์เดียวในโลกที่สร้างด้วยเหรียญทั้งองค์ ใช้แสนเหรียญนะครับเนี่ยฮะ900,000 เหรียญนะครับ
อืม
มีความงดงามเป็นอย่างมากนะฮะ แล้วควรค่าแก่การสักการะบูชาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ พระครูประหลัดเพลินเตชะธรรมโมเจ้าวาดวัดลาดขามนะฮะ นี่ ท่านก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับมีการถวายมาลัยแปะเหรียญกระสาบที่องค์พระลอยกระทงให้อาหารปลาริมน้ำ แสดงกลองยาวร่อยพรรษา
อื
รำไทยทรงดำเนี่ยครับเหรียญทั้งหลาย
ม อ๋อที่เรียกว่า900,000 เหรียญก็คือ
900,000 เหรียญก็คือ
ทำจากเหรียญ
ทั้งหมดเนี่ยเอาเหรียญมาแปะอย่างเงี้ยครับจนเต็มองค์พระเลย
อ๋อ อ๋อ
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมเรียกพระพุทธเจ้า900,000 เหรียญ
แต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้มีเฉพาะเหรียญแล้วนะคะ ให้มีธนบัตรแบงค์ละ 500 ด้วย
ก็ไม่ถึงขั้นไปเรียกว่าหลวงพ่อแบงก์ก็ได้นะฮะก็ 900,000 เหรียญเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ทำมาก็อายุท่านก็ครบ17พรรษาแล้ว
อ๋อ 17 ปีเนาะ
นะฮะ ก็เลยน่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวละมั้งองค์แรกของโลกละครับ
ค่ะ อืมอืม
ลักษณะแบบนี้
โอ
ความจริง้แล้วทางวัดเขามีพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอีก28พระองค์นะครับ ปางต่างๆตั้งตระหง่านอยู่ข้างศาลามีแหล่งโบราณคดีทางประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ
นะรวบรวมโบราณวัตถุที่ถูกค้นพบในวัดเช่นเครื่องสังคโลก
อือหือ
ภาชนะดินเผา
อืม
กำไรสำริดนะครับมาจัดแสดงมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยเหรอคะ
นี่เปลี่ยนสีได้โดยธรรมชาติคุณรัชนี
อืม ไอ้ยะโอ้โห
ก็มีคนมาขอไปต้มดื่มกินเป็นอาบนะบางคนก็บอกว่าไอ้เรื่องหายจากโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ความเชื่อนะฮะ
เออ อันนี้ความเชื่อนะ
ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ของโบราณที่ค้นพบ
ค่ะ อำเภอพนมทวนเหรอ อ
เมืองกาญจนบุรีก็แม่สมัยเก่าสมัยก่อนนะ
ืม ค่ะอ่ะ